สวัสดีครับผม Thai Marine ครับผม นี่แหละครับผมที่บอกว่าเป็นลูกค้าเราจริง ๆ เท่านั้นแหละนะครับ จะรู้ว่าเราดูแลคุณแบบไหน ลูกค้าฝากรันอินเครื่อง <laughs> ขับมารันอินให้ลูกค้าถึงแก่งกระจานเลย แม่งฝนตกอีก โอ้ยพรุ่งนี้จะได้ขับเรือเที่ยวไหมเนี่ย นี่ครับผม ติดเครื่องรันอินให้ลูกค้าเลย ลูกค้าจะได้สบายใจอุ่นใจนะครับผม เป็นลูกค้าเราจริง ๆ เท่านั้นเลยนะ นี่ค่าน้ำมันก็ไม่คิด ขับมารันอินถึงแก่งกระจานเลย นี่ครับผมวู้ฮู้เว้ยหนาวเว้ยหนาวหนาวหนาวโอ้บรรยากาศโคตรดีเลย แม่งตกปลาถ้าจะดีตรงนี้ โอเคนะครับผม รู้เรื่องนะ ลูกค้า Thai Marine สวัสดีโย